สวัสดีครับคุณผู้ชมปากันแหมแล้วกับผมสีหนุ่มคนเมืองทางช่องสีหนุ่มยางครามนะครับ วันนี้ผมยังคงอยู่ที่หมู่บ้านต้นแหนหลวงนะฮะบ้านปีน้องเขินนะครับพร้อมกันนั้นก็อยากจะนำเสนอเมนูอาหารที่เป็นอาหารเขินที่มีชื่อ แล้วหลายคนรู้จักดีนะฮะเวลามีแขกเรือมาบ้านมาจอง มักจะใช้ต้อนรับแขกนะครับ นั่นคือแกงออดนะฮะ แกงออดเรามีเครื่องปรุงอะไรอย่างพ่องนะครับ อันดับต้นๆเนาะนะเราไปดูเครื่องปรุงกันก่อนนะครับ มีพริกแห้งนะครับจักไคร้ขมิ้นนะฮะกระเทียมหอมแดงนะฮะแล้วก็กะปินะครับ มีหมูบดนะฮะหมูเนื้อแดงติดมันก็ดีเนาะนะฮะหมูบด พร้อมกันนั้นก็มีข้าวคั่วนะครับอาจจะเป็นข้าวคั่วข้าวนึ่งก็ดีข้าวคั่วข้าวเจ้าก็ได้เนาะนะครับมีมะเขือส้มนะครับ มะเขือส้มหรือมะเขือเทศนำเครื่องปรุงทั้งหลายทั้งแหล่ลงครกนะฮะตำนะฮะโขลกให้มันละเอียดนะฮะโขลกดีแล้วบอแล้วแล้วบอตั้งกระทะเนาะเอาหอมลงเจียวหรือกระเทียมก็ได้นะฮะพอมันหอมดีแล้วเนาะตอนนี้นะฮะก็เอาน้ำพริกที่เราโขลกเราตำนะฮะลงไปผัดนะครับผัดคลุกเคล้านะให้มันเข้ากันตอนนี้กำลังหอมคือหอมคืนเนาะนะกวนไปกวนมานะครับสักกำหนึ่งนะฮะเราก็จะตามไปด้วยหมูบดนะครับเอาหมูบดลงไปผัดนะฮะ กวนไปกวนมาคลุกเคล้าให้มันเข้ากันเนาะนะครับจากนั้นก็เติมน้ำลงไปนะครับ เติมน้ำลงไปแล้วก็ตั้งไฟไว้สักกำหนึ่งเนาะนะให้มันเดือดนะตอนนี้เดือดโบ๊ะโบ๊ะแล้วนะครับเราก็จะใส่ในเรื่องราวของมะเขือส้มลงไปนะฮะมะเขือส้มซอยเป็นชิ้นๆนะครับใส่ลงไปนะครับสักกำก็เอาข้าวคั่วข้าวหุยเข้าโรยเนาะนะกวนไปกวนมานะครับฮือข้าวคั่วนะฮะกับน้ำแกงมันเข้ากันเนาะนะฮะเป็นบ้านเฮาเปิ้นจะฮ้องว่าแกงข้าวคั่วเนาะอันนี้เป็นภาษาเขินเปิ้นฮ้องว่าแกงออดในระหว่างนี้นะฮะก็ลวกผักไว้เนาะอันนี้เปิ้นเอาไว้เป็นผักเปิ้นฮ้องเหมือนเครื่องเคียงนะฮะเอาไว้แก้มมีผักขี้เหล็กลวกบะแตงมะเขืออ่าสปะสะปืนทั้งหลายนะฮะอ่ากินแกงหีบแกงไปกำหนึ่งก็หูดผักขี้เหล็กกินแก้มไปนั่นอ่าเป็นอ่าธรรมเนียมเปิ้นกินมาเป็นจะอันนะครับหน้าตาไปจังอีสุกแล้วตักใส่ถ้วยโรยด้วยผักใบมะกรูดหั่นฝอยแล้วก็ผักหอมป้อมเนาะนะหน้าตาดีทีเดียวในเรื่องราวของแกงออดนะฮะข้อแกงของพี่น้องเจ้าเขินต้นแหนนะครับ ครับสุกเรียบร้อยแล้วนะครับแกงออดนะครับเป็นแกงพี่น้องเจ้าเขินเนาะนะฮะอันนี้เป็นแกงเขินพี่น้องต้นแหนนะครับยังคงคุณป้าผินนะเป็นผู้สาธิตในการปรุงเหมือนเช่นเคยนะครับ แกงออดนี่เปิ้นจะแกงเอ่ออย่างใดครับยามไหนมีการมีงานอย่างไรครับ
มีงานปอยกา มีงานแบบ งานเล็กๆน้อยๆพี่น้องแบบถึงสี่สิบห้าสิบคนนี่ก็ทำได้เจ้า
อ่าเป็นเป็นแกงที่ว่าเป็นหน้าเป็นตาให้กับ อ่าพี่น้องเขินแล้วก็ยังเอ่อต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองเวลามามาแอวเนาะ
ได้เจ้า
อ่าเป็นต้อนรับกันได้เป็นแกงที่รสชาติดีแล้วก็ประหยัด
เจ้า
บ่ใจทุนสูงเนาะ
เจ้าไม่ได้ฟุ่มเฟือยแบบได้ต้นทุน
บ่ฟุ่มเฟือย อ่าต้นทุนแบบมานักแล้วก็รสชาติดี
แบบ มานักเจ้า เจ้า
นะครับอันนี้เป็นแกงออดอ่าถ้าบ้านเราจะว่าเป็นแกงข้าวคั่วเนาะ
เจ้า
นะครับอ่าต้องกราบขอบพระคุณคุณป้าพินไปอย่างสูงเนาะวันนี้ยังคงเป็นแม่ครัวเฮาเหมือนเช่นเคยในเรื่องราวของแกงออดขอบคุณคร
ขอบัคุณเจ้า
บ ครับ